โอ้สวัสดีครับท่านฟอร์ดฟลอริดา ปิดหน้าปิดตาเลยเปิดแมทออกได้ไหมครับตอนนี้ เปิดแมทออกได้ไหม วันนี้มาพบเจอท่านฟอร์ดฟลอริดาจะไปไหนครับวันนี้
ลาดปลาเขาลาดปลาเขา
ไปทำอะไรครับลาดปลาเค้า
พัก
ฮะถอดแว่นได้ไหมถอดแว่นได้ไหมเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตรงนี้
ผ่อน
นี่ครับ
แว่นไม่ถอดครับแว่นถอดไม่ได้
แว่นไม่ถอดเพราะอะไรถึงไม่ถอดครับ
อ๋อต้องใส่ครับเพราะหน้ามันยับ
หน้ายับใช่ไหม นี่จะให้เขาเห็นบรรยากาศของกทมด้วยครับ พระเอกหน้ายับไง พระเอกของเราพระเอกหน้ายับใช่ไหมครับเพลงอะไรนะ ที่เป็นพระเอกเพลงอะไรนะ
ขอถอย
ขอถอยโอ้โหมาแรงมากเลยนะครับเพลงขอถอยมีอะไรฝากแฟนๆเพลงด้วย
ก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
สับตะไคร้ใช่ไหมครับผมสับตะไคร้โอ้โหสับตะไคร้ด้วยนะครับผม เพลงขอถอยเนาะ ขอถอย ตอนนี้จะไปทำอะไรต่อครับเดินทางไป
ถ้าฝนไม่ตกก็จะเปิดหมวก
จะเปิดหมวกครับปิดหมวกได้ไหมถามจริงอะปิดหมวกได้ไหม ปิดหมวกได้ไหม
ไม่รู้จักครับ ปิดหมวกก็อะไร
เดี๋ยวผมขอใส่แว่นด้วยเดี๋ยวความหล่อมันจะงับเงินท่านจะหล่อกว่าผม ผมต้องใส่แว่นด้วยไม่งั้นท่านหล่อกว่าผมแน่นอนเลยครับตอนนี้มีผลงานอะไรที่อยากจะฝาก
ก็ยังไม่มีออกมานะครับช่วงนี้ก็ฝากไว้นางยักษ์นางมารร้ายก่อนเพื่อจะชุดงานชุดเก่า
เพื่อนๆ นางมันลายแล้วมีค่ายไหนที่เข้าไปทำด้วยครับตอนนี้
มันยังไม่แน่ชัดนะครับยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ยังไม่ชัดใช่ไหม มีอะไรที่ชัดๆมั้งครับ
ไม่มีอ่ะที่ชัดๆยังไม่มีแล้วช่วงนี้ก็
ยังไม่มีเลยใช่ไหม
ใช่
สิ่งที่ชัดๆยังไม่มีเลยเพราะอะไรทำไมถึงไม่มี
ใช่
เพราะเธอ
ไม่ผมตัดสินใจไม่ได้นะถ้าผมตัดสินใจได้คงชัดเจนนะเพราะไอ้คนอื่นเขาตัดสินใจ
เพราะอะไรท่านถึงตัดสินใจไม่ได้
อ๋อไม่มีตำแหน่งใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย
ตำแหน่งท่านเนี่ยอยู่จุดสูงสุดแล้วนะตอนนี้ท่านไม่รู้เรื่องไง คนอื่นตามหาท่านไม่เจอท่านอยู่บนก้อนเมฆนะตอนนี้
โอเค ไปก่อนครับ
ท่านจะไปแล้ว <laughs> ตายแล้ว